อยากจะเป็นนายหน้าจะเรียนรู้เรื่องที่ดินภาษีที่ดินอย่างเงี้ยครับเราจะทำยังไงให้โอนเราจ่ายภาษีที่ดินน้อยลงณที่จ่ายคุ้มมากๆอยากให้ทุกคนมา สวัสดีครับชื่อโฟโต้ครับผมก็ ทำงานอยู่ตัวแทนประกันครับผมของ AIA แล้วก็ทำอสังหาอยู่ทำโครงการบ้านจัดสรรครับ พบปัญหาในเรื่องของการโอนอะไรอย่างเงี้ยครับว่าวิธีการโอนหรือว่าเราจะทำยังไงให้โอนเราจ่ายภาษีที่ดินน้อยลงณที่จ่ายณวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม วันนี้ก็คืออาจารย์อนุชาเนี่ยทุกขั้นตอนและทุกแบบในเรื่องของการจ่ายภาษีที่ดินซึ่งดีมากๆแล้วก็ในการแบ่งที่ดินแม้กระทั่งเรื่องของการที่เราได้ไปซื้อขายที่ดินว่าเรามีการดู location ยังไงมี position ยังไงในการเลือกดูที่ดินนะครับผมแต่ละที่แต่ละอย่างแล้วก็วิธีการโอนที่ดินเรามีวิธีการทำยังไงให้จ่ายภาษีได้น้อยลงได้ถูกลงอย่างเงี้ยครับผม ชื่นชอบอาจารย์ตอนที่สอนเรื่องสิทธิเก็บกินกับทรัพย์อิงสิทธิ์ก็คือเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันว่าอันเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงและในอนาคตเนี่ยรัฐบาลเนี่ยที่จะเอาเข้ามามันมีข้อดีข้อเสียยังไงอีกเงี้ยดีแนะนำดีมากๆครับผม คุ้มมากๆอยากให้ทุกคนมาเพราะว่าความรู้เนี่ยจากแรกๆนึกว่าเราก็รู้พอประมาณแล้วเพราะว่าเราทำงานอสังหาเราทำอสังหาอยู่เราก็ทำโครงการบ้านจัดสรรอยู่เนี่ยครับผมแล้วก็นึกว่าเราก็มีความรู้พอดีอยู่แล้วครับแต่พอมาวันเนี้ยกลายเป็นว่ามันไปรู้เรื่องอื่นด้วยแล้วอาจารย์ก็เน้นเยอะมากครับผม ทุกคนตั้งใจเรียนมาก Q&A ก็อาจารย์ก็ตอบได้เต็มที่มาก แล้วก็ตอบได้ตรงจุดอย่างที่ทุกคนสงสัย เพราะอาจารย์แบบเก่งมากๆจริงๆ เข้าใจทุกคนว่าทุกคนเนี่ยต้องการทราบอะไร แล้วก็ส่วนเรื่องเอกสารของ fda เนี่ยก็พร้อม ครับ เต็มที่อยู่ครับ อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆที่อยากจะเป็นนายหน้าหรือว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องที่ดินหรือว่ารู้เกี่ยวกับเรื่องภาษีที่ดินอย่างเงี้ยครับอยากให้ทุกคนมาที่จะต้องการทำเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยครับผมอยากรู้เพิ่มเติมหรือว่าอยากมีกลุ่มเพื่อนที่คอยแนะนำรู้จักกันเนี่ยครับมาสร้าง connection กันที่นี่ผมว่าแนะนำดีมากๆเลยครับผม มอบกระเช้า <laughs> ขอบคุณครับ
ใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้ข้อมูล add ไลน์มาได้เลยค่ะ @fda-academy ค่ะ ทุกหลักสูตรของเรานะคะ การันตีความรู้สอนโดยตัวจริงกูรูอสังหาระดับประเทศค่ะ